บริษัท Speedy Package Express นะคะได้เปิดดำเนินการมาปีนี้เป็นปีที่ 30 แล้วนะคะเรามีธุรกิจอยู่ทั้งหมดอยู่ 4 ประเภทนะคะประเภทแรกที่เราทำอยู่ก็คือในเรื่องของรับส่งเอกสารหรือว่า Messenger Service ตัวที่ 2 ก็จะเป็นในเรื่องของการแจกสิ่งพิมพ์เนื่องจากว่าเมื่อสักประมาณ 20-30 ปีที่แล้วนะโซเชียลมันไม่ได้เยอะขนาดนี้เราจำเป็นต้องสื่อสารให้ถึงมือผู้บริโภคนะตัวที่ 3 อันนี้เราทำครบวงจรเลยนะเกี่ยวกับในเรื่องของคนก็เป็นธุรกิจ Outsourcing ทั้งระบบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพนักงานขับรถพนักงานส่งเอกสารพนักงานธุรการทุกตำแหน่งที่ใช้คนเนี่ยตรงนี้เราจะให้บริการธุรกิจตัวที่ 4 ที่เราทำก็คือในเรื่องของธุรกิจขนส่งเรามีรถที่ให้บริการลูกค้าเหมือนเป็น leasing เนี่ยมีประมาณสัก100 กว่าคันแล้วก็จะมีในเรื่องของรถส่งพัสดุตอนนี้เรามีเบสกับแฟลตที่เรา เป็น partner กันในการทำธุรกิจ จุดเริ่มต้นย้อนกลับไปเมื่อ 30 ปีที่แล้วนะคะหลังจากที่ทางดิฉันได้เรียนจบนะคะดิฉันก็ได้มีคำถามกับตัวเองว่าดิฉันจะมีอาชีพอะไรที่เป็นอาชีพที่ดีที่สามารถดูแลตัวเองในอนาคตได้เราก็มองธุรกิจที่เราคิดว่าเป็นโอกาสก็ได้มาทำธุรกิจในเรื่องของรับส่งเอกสารตอนนั้นเนี่ยธุรกิจรับส่งเอกสารเนี่ยยังไม่ค่อยมีในประเทศไทยนะคะทำไมเราถึงเลือกทำธุรกิจรับส่งเอกสารเนื่องจากว่ามันสามารถที่จะให้บริการลูกค้าได้หลายๆประเภทอะไรที่ลูกค้าต้องการเนี่ยนะคะเราก็พยายามมองที่จะเข้าไปที่จะ service ลูกค้าพอมันเป็นธุรกิจ outsourcing ทั้งระบบแล้วเนี่ยมันคงไม่ได้มีเฉพาะตำแหน่งในเรื่องของ messenger หรือว่าในเรื่องของธุรการหรือว่า customer service แต่มันสามารถที่จะให้บริการทุกตำแหน่งได้วันนี้ด้วยระยะเวลา 30 ปีเนี่ยเราเป็นผู้เชี่ยวชาญและเราเป็นผู้ที่มีประสบการณ์มากที่สุดในธุรกิจของ outsourcing บริษัท Speedy มีความเชี่ยวชาญทางด้านการบริหารงานคนทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายวางแผนทางด้านภาษีลดในเรื่องของสวัสดิการต่างๆนะคะทางบริษัทเราเนี่ยจะเป็นคนที่จะรับผิดชอบสิทธิและผลประโยชน์ต่างๆให้กับทางพนักงานแทนลูกค้านะไม่ต้องมานั่งกังวลในเรื่องของปัญหาในเรื่องของแรงงานว่าวันนี้ถ้าเกิดวิกฤตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะต้องมานั่งรับผิดชอบในเรื่องของแรงงานค่าใช้จ่ายตรงนั้นหรือเปล่านอกเหนือจากตรงนั้นแล้วเหมือนที่บอกว่าแทนที่ลูกค้าจะต้องเข้ามาบริหารการจัดการเองเนี่ยทางบริษัทก็จะมีในเรื่องของการอบรมให้ได้ตามความต้องการของลูกค้าว่าลูกค้าต้องการตำแหน่งงานประเภทไหนมีคุณสมบัติยังไงนะคะวันนี้เรามีแอปทั้งในเรื่องของแอปในเรื่องการติดตามในเรื่องของการขนส่งแอปในเรื่องของการบริหารการจัดการในเรื่องของบุคคลนะคะเราพยายามที่จะหาตัวช่วยเข้ามาให้มากที่สุดเพื่อที่จะให้ลูกค้าได้เกิดความพึงพอใจสูงสุดตรงนั้น จุดเปลี่ยนของบริษัท Speedy เนี่ยมันจะเป็นช่วงที่เกิดวิกฤตครั้งแรกก็จะมีในเรื่องของต้มยำกุ้ง ทุกคนถ้าเกิดอยู่ในช่วงนั้นจะเห็นว่าธุรกิจล้มระเนระนาดทั้งหมดเลย ในฐานะที่เราเป็น outsourcing เนี่ยเรามองวิกฤตเป็นโอกาส เราก็เข้าไปเสนองานเหมือนที่บอกว่าวันนี้คุณไม่จำเป็นต้องแบกภาระต้นทุนเลย คุณจะจ่ายต่อเมื่อคุณใช้ ช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยเราโตขึ้นมากเลยค่ะวิกฤตที่2ก็จะเป็นในเรื่องของโควิดนะคะแล้วเราก็มองว่าเราจะทำยังไงนะคะซึ่งตัวเราเองก็มีในเรื่องของการขนส่งพัสดุอยู่แล้วจากที่เรามีการส่งพัสดุนะวันหนึ่งไม่กี่ร้อยชิ้นนะคะมันเติบโตถึงขั้นที่จะพีคสุดน่ะ 2-3 พันชิ้นน่ะเพราะฉะนั้นทุกวิกฤตเนี่ยมันก็เป็นโอกาสของเราด้วยโมเดลที่มันหลากหลายมันช่วยตอบโจทย์ของลูกค้าได้นะคะ ต้องบอกว่าปัจจุบันในเรื่องของการแข่งขันในธุรกิจของเราเนี่ยนะรุนแรงมากเรียกว่าเป็นทะเลเดือดก็ได้นะก็จะมีคู่แข่งใหม่ๆที่อยากจะเข้ามาทดลองตลาดแล้วก็ทำในเรื่องการลดราคามันทำให้กระทบกับทุกบริษัทที่เป็นมืออาชีพตรงนี้เรามองว่าความเชื่อมั่นคุณภาพเนี่ยจะเป็นเรื่องใหญ่ๆเขาไม่ได้มองเรื่องราคาเป็นหลักแต่เขาพิจารณาในเรื่องของความสามารถในการที่จะเข้าไปให้บริการแล้วเขาได้ประโยชน์สูงสุดในเรื่องของคุณภาพของคนที่เข้าไปทำงานให้กับทางเขาเราก็ปล่อยให้ระยะเวลาที่เขาเข้ามาเนี่ยประมาณสัก 2-3 ปีสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยภาวะที่ขาดทุนแล้วเขาก็ออกจากธุรกิจตรงนี้ไป ความสำเร็จของลูกค้าคือความสำเร็จของเราเราจะบอกพนักงานทุกคนเสมอว่าเราเนี่ยจะทำให้มากกว่าที่ลูกค้าต้องการจะทำให้ลูกค้าเกิดความรู้สึกว่าเราไม่ใช่เป็นแค่ผู้ให้บริการแต่เราคือตัวแทนเราคือคนที่เข้าไปทำงานให้กับทางลูกค้าแต่ทำให้ลูกค้าเกิดความรู้สึกว่าเขาจะได้ประโยชน์สูงสุดจากการให้บริการกับทางบริษัทของเราสุดท้ายลูกค้าเขาเห็นการทำงานของเราเนี่ยแล้วเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่นะเขาจะนึกถึง Speedy เสมอ ก็ต้องบอกว่าในการทำธุรกิจเนี่ยนะคะก็ต้องมีแผน สำรองเสมอก็ต้องดูว่าในการทำธุรกิจแต่ละครั้งเนี่ยมีความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหนธุรกิจที่เราทำเนี่ยเราต้องสามารถที่จะควบคุมมันได้อะไรที่เราควบคุมไม่ได้เนี่ยเราจะไม่ทำสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งต้องบอกว่าเป้าหมายต้องชัดเจนซึ่งเราจะต้องมองว่าอัตราการเติบโตในธุรกิจแต่ละธุรกิจของเราเนี่ยมันเติบโตมากน้อยขนาดไหนมันสามารถที่จะแข่งขันกับลูกค้าอื่นๆได้หรือไม่การที่มีแผนสำรองเหมือนที่บอกว่าด้วยการที่เราทำธุรกิจหลายๆธุรกิจแล้วเรามีแผนสำรองเอาไว้นะคะถ้าเกิดธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งเนี่ยมันมีผลกระทบมันก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยเดินไปข้างหน้าได้ทุกๆคนเนี่ยไม่ควรจะทำธุรกิจอย่างเดียวนะคะควรจะต้องมีแผนสำรองเอาไว้ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วตัวพี่เพนเองเนี่ยนะในการทำงานแรกๆเลยเนี่ยไม่เคยใช้สินเชื่อจากทางธนาคารเรามองว่าการใช้สินเชื่อหรือว่าการใช้ OD พวกนี้มันจะทำให้ทางบริษัทเราเนี่ยมีภาระหรือดอกเบี้ยเกิดขึ้นการแข่งขันน้อยลงแต่วันหนึ่งเนี่ยนะพอธุรกิจเราเติบโตแล้วเนี่ยนะในการขยายธุรกิจเนี่ยมันต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลเลยเราก็มองว่าธนาคารหรือแบงก์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะสนับสนุนเราในการสร้างโอกาสเราให้เราสามารถที่จะขยายธุรกิจและการแข่งขันได้ธนาคารไทยเครดิตก็เป็นอีกธนาคารหนึ่งที่เข้ามาช่วยสนับสนุนเราทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะขยายกิจการสามารถที่จะแข่งขันกับลูกค้ารายอื่นๆได้นะคะก็ต้องขอบคุณธนาคารไทยเครดิตที่มีส่วนสนับสนุนและอยู่เคียงข้าง เราตลอดมาค่ะ
SME กล้าให้ Standby เคียงข้าง SME ธนาคารไทยเครดิต ทุกคนคือคนสำคัญ